ถึงแล้ว ขับนานไหมครับ
ใช่ ไม่ค่อยหรอก
ไม่ค่อยเท่าไหร่
แหละ
อุ้ยระวังหัวทิ่ม ไปเลยครับ นี่ สุดเลยครับเป็นไง
อุ้ย
เฮ้ย
มันเท่มากอะ
เท่ไหม
เชื่อมต่อกันเหรอ
เชื่อมต่อแบบ นี่ ชิง
เฮ้ย
หลังในสุดเลยครับ โอเค
เราไปดู
ครับเดี๋ยวเข้าไปดูปุ๊บ
ของเท้าก่อน
ถองเท้าก่อน
โอ้โห
โอ้ เป็นไงครับมีอะไรบ้างครับพี่คุณ
มีห้องนอน
มีห้องนอน
ก็อะไรอ่ะ
เปิดรีโมทแอร์ลุงหน่อย โอ้โห ข้างหลังนี่มีอะไรอ่ะพี่ขุน ข้างหลังอะ
เฮ้ย
ข้างหลังคืออะไร ดูสิ
เฮ้ย
อ๋อเตียงเสริม
ใช่
โอ้มีไมโครเวฟด้วย มีกาน้ำร้อน
โอ้โห
โอ้โห มีตู้เย็นมินิ
โอ้โห
ชากาแฟ
กาแฟ
โอ้มีที่วางหมวกห้องน้ำ
นะ
มีอะไรครับโถ
โถแบบ
โอ้อันนี้ห้องอาบน้ำแยกเปียกนะครับ
โอ้ my god
โอ้ my god ซู
สู้
โอ้อ้าวพี่ขุนพาไปดูอีกห้องหนึ่ง
ห้องนึงค่ะ
อันนี้ห้องเตียงคู่ใช่ไหม สงสัยพี่ขุนจะได้นอนห้องเตียงคู่แน่เลย เงียบสงบดีไหมอย่างเงี้ย ไปครับ ใช่ เฟอร์ฮันเตอร์
กะละมัง กระมัง
มีกะละมังด้วยเหรอของเราเปล่า
ใช่ จะเอานั่งเล่นเกม
น้องครับ ฮาร์เปอร์รีวิวหน่อยครับ ไปลุย
ไม่อะ
ไม่อะทำไมอะ เปิดหน่อยน้องฮันเตอร์รีวิวหน่อย
รองเท้าไม่ได้
มีอะไรบ้างครับ
รองเท้าไม่ได้
โอ้เตียงนุ่มๆไหม
รองเท้าไม่ได้อ่ะ แล้วมูมูหนูล่ะ แล้วมูมูอ่ะ
เตียงนุ่มๆไหมดูสิแนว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 
โดนตัวอะไรกัดไม่รู้แดงเลย
เอาเหรอ
นี่ไง
มีอะไรบ้างครับ ไมโครเวฟ มีห้องน้ำ
มีเบาะด้วย
มีไมโครเวฟ
มีเบาะ
มีกา
มีเบาะ
มีตู้เซฟ
บ้านมีเบาะ
มีเบาะเสริม ชากาแฟด้วย
มีน้ำเปล่า
มีน้ำเปล่า2 ขวด มีที่นอนเสริม แล้วก็มีไดร์ด้วยนะ
มีด้วย
กระดาษเช็ดชู่ มีไดร์เป่าผมด้วยครับ
มีกระจกด้วย
มีกระจกด้วย กระจกบานใหญ่
มีนุ่นด้วย
มีนุ่นด้วย นาฬิกา
มีนี่ด้วย
มีร่ม
มีนี่ด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวมูไปเปลี่ยน
โอ้โห ลึกไหมลูก
ไม่ลึกตรงนี้ไม่ลึกเลย
ตรงนี้ลึกเหรอ
เนี่ยสระเด็ก
อ๋อ โอ้โห มิดมือเลยนะ <laughs> โอ้โห โอ้โห โอ้นี่น้ำวน น้ำวน
ตรงนั้นลึกนะ
หนาวไหมพี่ขุน
สไลเดอร์
ตรงนู้นตรงนู้นลึกนะ
สไลเดอร์
โอ้โห
มันลึกลงเรื่อยๆ
ใช่ไหม
ได้สไลเดอร์ดีกว่า
เอาลึกลึกแล้วลึกแล้วลึกแล้ว <laughs> เฮ้ย เฮ้ยยังไงดี วายไม่ไปแล้ว แต่ตรงนี้สไลเดอร์เหรอครับ โอ้โหขี้มูกไหลแล้ว
เพื่อนเล่นสไลเดอร์ป่ะ ตรงนั้นมันมาบอกเปล่าสไลเดอร์นะ มาเล่นสไลเดอร์
อย่าไปจับไม้นะขอบขอบอย่าไปจับไม้นะครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันทิ่มเอา
ไอจิ้ม
ไม้อ่ะเดี๋ยวมันทิ่มเอาครับ
เปลี่ยน เปลี่ยน
หนาวอ่ะพี่คุณ
เติมนี้บ้างเฮ้ยเติมนี้
ฮัปเปอร์อย่าไปจับไม้นะ สไลเดอร์ดีกว่า นี่เป็นนี่เล่นบ่อกลมนี่บ่อกลมกับพี่นี่น้ำวนนี่
บอกกลมมันลึก
ลึกไหมตรงกลางเหรอ
บอกกลมมันลึกมากลึกไม่มันลึกสำหรับน้องอ่ะ
โอ้โหดูน้องที่นี่โอ้โห
เนี่ยตรงนั้นอ่ะ
โอ้
ก็ประมาณนี้แล้วเนี่ย ประมาณนี้แล้วเฮ้ย
โห
พี่ ลังกา ไม่ลงมา ถ้าเต้จะ อยากเห็นพี่ตีลังกาไหม
โอ้โห
เป็นไรเดอร์
สนุกไหมครับโอ้โห
เป็นไรเดอร์ เป็นไรเดอร์
โอ้ เอาหายไปไหนแล้วพี่ขุนหายไปไหนแล้ว <laughs> สนุกไหมหนาวไหม เฮ้ยมันบวมเหมือนกันเลยเหรอ มันมีลมไหม
ลมมันเข้าเยอะมากอ่ะ
<laughs> โอ้ไปแล้วกันเชียงไปแล้ว เอาลอยหน้าไปครับเปอร์ ครับนาง
เจ็บเจ็บ
เย็บเย็บเย็บ
บ้าตรงนี้ค่ะ
โอ้โอ้
พี่โดนลงสูงแน่ พี่ด้วยน้องอยากไปสไลเดอร์